ได้ ลงทุนลงแรงวิ่งหรือเป็น coder จำเป็นที่จะต้องเบอร์หนึ่งของโลก ก็มาจากโค้ด
ในช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านค่ะ
นะครับเป็นโครงการนำร่องนะครับที่จะพัฒนารับประกาศนียบัตรด้วยนะครับจากทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็จากทางตัวแทนเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะแล้วก็นอกจากเรียนแล้วเนี่ยได้ลงมือทำแล้วก็
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดรสรุตวานิชพันธ์ค่ะผู้
และปรับใช้ Gamification การทำ web design
ต้องในด้านใดบ้างแล้วก็สนับสนุนในในด้านใดบ้างค่ะ
ได้รับรางวัลในที่สุดด้วยครับ
ค่ะขอเรียนถามเพิ่มเลยนะคะ
มาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้น การผู้ประกอบการเป็นเศรษฐีทั่วประเทศไทยได้เสียสละ
ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ให้น้องๆได้